มากครับพี่ดารุณีกิจบุญญาลัยครับพี่น้องครับ อีกครั้งหนึ่งกับสถานีที่ร่วมกันครับสถานีวิทยุหัวใจคนไทยหัวใจเดียวกันครับ หนึ่งร้อยสามจุดเก้าศูนย์ครับ เลดการ์ดเรดิโอ หนึ่งร้อยหกจุดห้าศูนย์ หนึ่งร้อยห้าจุดหกห้า ครับ วิทยุบ้านเรือนไทย หนึ่งร้อยห้าจุดสองห้า วิทยุเลสกิลเรดิโอครับ หนึ่งร้อยสองจุดเก้าศูนย์ วิทยุเสียงประชาชน เก้าสิบห้าจุดสองห้า และวิทยุสถาบันโล่เงินจังหวัดลำปางถ่ายทอดไปอีก สิบแปด จังหวัดภาคเหนือโดยอาจารย์ณัฐชัยอินทรายนะครับ หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่แอนแม่ค้าตลาดบางกะปิหนึ่งร้อยบาท พี่แดงเลสกิลอีกสองร้อยบาท พี่ตึงช่วยค่าเวทีพี่ตึงไก่ชนนะฮะช่วยค่าเวทีอีก สองพัน บาทครับพี่น้องครับ แท็กซี่มจสี่เจ็ดสี่สองศูนย์ช่วยเลื่อนรถหน่อย เมื่อสักครู่เขาบอกให้ประกาศให้หน่อย ข้าวน้ำพริก กะปิอร่อยไหมฮะพี่น้อง เขาแจกตอนสองทุ่มครึ่ง แต่แจกหมดไปแล้วผมเพิ่งประกาศเอาขอบคุณครัวบางกะปิครับ พี่น้องครับ ถึงคิวของนักพูดจาปาใสอีกท่านหนึ่ง ไม่น่าเชื่อ ขึ้นมาทีไรพวงมาลัยเมื่อวานเห็นและอิจฉา วันนี้พร้อมแล้วครับ รัก ผู้ดีเมืองปทุมไหมครับ รักผู้ดีเมืองปทุมไหมครับพี่น้อง รักตบมือดังๆต้อนรับโกเตลูกผู้ดีเมืองปทุมครับพี่น้องครับ
แหมวันนี้มีเพลง jingle ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องเสื้อแดงครับ ก่อนที่จะนะครับพูดคุยกันสั้นๆนะครับวันนี้ มีผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะครับตอนนี้ยังอยู่หลังเวทีครับตบมือให้กับพี่ทอมนันดีครับยังรออยู่ครับ คุณปุ๊ชลบุรีครับ เล็กจเด็ดยังอยู่ครับ นบเล็กกาดยังอยู่ครับและนักจัดรายการทางเลสกิลและบ้านเรือนไทยยังอยู่นะครับ อาจจะมีการพูดคุย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับเดี๋ยวคุยกับคุณเล็กบันดอนแล้วก็นั่งคุยกับบอสสมชาติและพี่นคร นะครับ เพราะวันนี้สถานการณ์ ต้อง นะครับเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะนะครับพูดสั้นๆวันนี้ บังเอิญว่า นะครับพี่น้องทาง ต่างจังหวัดบอกว่าทักทายด้วยครับก็วันนี้ต้องกราบขอบคุณนะครับแล้วก็ทักทายไปยัง เสเล็กนะครับประธานนปชแดงคือแดงมุกดาหารนะครับแล้วก็พี่น้องนครพนมพี่น้อง อำนาจเจริญพี่น้องยโสธรซึ่งดูอยู่แล้วก็สลามอะลัยกุมครับยังพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับพี่น้องเสื้อแดงที่อยู่อำเภอแว้งนราธิวาสครับนะสวัสดีครับ พี่น้องครับวันนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ต้องขอชื่นชมในความสามัคคีของพี่น้องครับ แต่ข่าวที่ลงไปนะครับนั่นคือข่าวไม่ว่าไทยรัฐ หรือว่าในช่องของ เอ เอส ที วี ที่ลงวันนี้ครับ ไม่เป็นไรครับผมจะเป็นคนเลวสำหรับพวกมันตลอดชีวิตก็ช่างแม่งมันครับ Let it be ครับพี่น้องครับ วันนี้ ถึงแม้ว่าไม่มีฉากหลังว่านะครับ เราเอาทักษิณกลับบ้านหรือปกป้องรัฐบาลครับ แต่หัวใจของคนเสื้อแดงครับทุกเวลาวินาทีครับเรารักนายกยิ่งลักษณ์รักทักษิณและปกป้องรัฐบาลเพื่อไทยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ การที่ไอ้หมาขี้เรื้อน ไอ้แขนคอกครับวันนี้บอกว่าจะยกระดับ วันนี้ครับมันยกแขนจนคอกแล้วคอกอีกครับพี่น้องครับยกทุกวัน แล้วไม่มีอะไรครับ วันนี้ ผมอยากจะพูดถึง ไอ้สองตัวร้ายครับ ที่ จะเข้ามาสร้างความวุ่นวายแทนไอ้เฮียเทือกครับ นั่นใครครับ ไอ้เฮียโพธิลักษณ์ครับเจ้าสำนักสันติบ้าบอคอแตกและไอ้เฮียจำลองศรีเมืองครับ ม็อบ คอวยที่เคลื่อนขบวนวันนี้นะครับไอ้คอปทเลยนะครับโทษที ไอ้ม็อบนี้นะครับ นี่คือตัวแทนของไอ้เจ๊กลิมครับ และแก๊งสันติอโศกครับ ตอนนี้ มันจะเริ่มสืบทอดอำนาจกันครับ แต่บอกได้เลยครับถ้าตราบใดครับเวทีตรงนี้ยังอยู่ครับพวกมึงครับไม่มีวันล้มรัฐบาลได้ครับ การที่บอกว่า จะล้มทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้ จะล้มยิ่งลักษณ์อย่างนั้นอย่างนี้ครับวันนี้ครับบอกไปเลยครับพี่น้องครับตอนนี้ ท่อน้ำเลี้ยงครับมันใกล้จะตันแล้วครับเพราะอะไรครับ เพราะวันนี้พวกมันครับต้องเอานกหวีดกับนี่มาขายพี่น้อง นี่ ใกล้แล้วครับ ใกล้จะเป็นหมาขี้เลื้อนหลงบนทางด่วนอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ไอ้เทือกนี่ลูกน้องมึงมาขายแดกแล้วมึงรู้หรือเปล่า วันนี้ พวกมันไม่กล้าขยับอะไรมากมาย เพราะคนเสื้อแดงยังเหนียวแน่นและสามัคคีกัน ผมชื่นชมยินดีครับ ที่มีเวทีทุกเวทีครับ เกิดขึ้นเยอะๆเกิดขึ้นมากๆเวทีอย่างนี้แหละครับ ที่จะเป็นพลัง อันยิ่งใหญ่พลังตรงนี้แหละครับที่จะปกป้องรัฐบาลให้อยู่ครบสี่ปีให้ได้ครับพี่น้องครับ มีหลายหน่วยงาน เขาลำบากใจ ไม่กล้าที่จะต่อกรกับพวกมันครับตรงไปตรงมาครับ แต่เวทีประชาชนนี่แหละครับที่จะตาต่อตาฟันต่อฟันกับพวกมันครับ ผมจำภาพตำรวจ ที่โดนลุมกระทืบ ดูภาพทีไรครับปวดใจครับในฐานะประชาชนคนหนึ่ง สงสารนะครับ พี่ดาบสายสืบมากๆแม้แต่วันก่อนครับผู้กำกับ ที่โดนไอ้เหี้ยจิ้งจกครับด่าทอต่อหน้าต่อตาครับ เพราะฉะนั้น นะวันนี้ เจ้าที่บ้านเมืองครับทำหน้าที่ดูแลความปลอดภัยของประชาชนส่วนใหญ่ไปครับ แต่หน้าที่ปกป้องรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปกป้องพรรคเพื่อไทยครับนี่คือคนเสื้อแดงทั้งประเทศครับ วันนี้หลายๆคนครับ แม่ต้องขออนุญาตนะครับ ท่อน้ำเลี้ยงผมก็มีครับ ไอ้เทือกเอ้ยสงสัยพวกนี้ลูกน้องมึงเอานกหวีดมาขายอีกแล้วเนี่ย พี่น้องครับ การที่มันประกาศบอกว่าจะบอยคอตสินค้าเครือทักษิณครับ ถามหน่อยครับ ให้มึงบอยคอตเยอะๆมึงไม่รู้แล้วว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศคือคนเสื้อแดงโว้ยไม่ใช่พวกมึง พวกมึงมาชนกลุ่มน้อย มึงรีบบอยคอตซะก่อนที่พวกมึงจะอดตายไอ้บ้า วันนี้หมดสภาพ จะพูดถึงเนื้อหากฎหมายก็พูดไม่ได้ จะพูดเรื่องการล้มรัฐบาลครับก็ล้มไม่ได้ รอดูครับ วันนี้ ดูแปดเก้าตัวนะครับ ที่แจ้งวัฒนะไว้ให้ดีครับ เวทีตรงนี้ พวกเราจะประชุมปรึกษาหารือแล้ว ร่วมกันใช้เวทีตรงนี้ครับในการรวมตัวพี่น้อง ถ้า วันที่ยี่สิบ ถ้ามันทำตามหมากที่มันดานโดนสั่งการมาครับพี่น้องครับ เชื่อว่าเวทีตรงนี้ครับคำว่าปกป้องรัฐบาลครับพวกเราได้ทำหน้าที่นั้นแน่นอนพี่น้องครับ บอกไอ้ถึงเวทีหมาขี้เลื้อน ที่ราชดำเนิน พวกมึงรีบยกระดับ ยกให้สูงสูงตกออกมาครับตกลงมาครับคอจะได้หักตาย ฝากส่งท้ายไว้ครับ พี่น้องครับ นายกของเรา ท่านทำงานหนักเหลือเกิน นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร วันนี้นะครับให้เครดิตครับ พี่น้องเราฝากมาครับ ก่อนที่จะจบตรงนี้ครับ พวกเรานะครับ เป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้ท่าน และต้องให้กำลังใจท่านตลอดไป พี่น้องนักพูด พี่น้องนักจัดรายการ วันนี้ครับ ผมบอกตลอดว่า พวกเราลืมทุกอย่าง แล้วนะครับหันมาจับมือกันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ที่จะพังระบบอำมาตย์ชาติชั่วให้มันพังทลายไปครับพี่น้องครับ ส่งท้ายครับ ต้องขอบคุณนะครับคุณรพีพันธ์ครับ ที่ให้บทกลอนบทนี้ครับให้กำลังใจนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมอ่านจบครับตบมือดังๆให้นายกของเราด้วยนะครับ นะฮะเดี๋ยวก่อนครับแม่ๆครับ คนอย่างปู รู้ตัว ไม่กลัวโง่ ปูเติบโต แบบทั่วไป ใช่คุณหนู เป็นลูกจ้าง เหมือนกัน นั่นคือปู ปูต่อสู้ ชีวิต คิดแต่งาน ใครตำหนิ ปูรับ มาปรับปรุง ปูหมายมุ่ง รับฟัง ทั้งรอบด้าน ปูไม่เคย ผลักไส ด้วยใจพาน จะอยู่นาน ต้องซื่อสัตย์ปูชัดเจน ปูไม่มี เวลามาโอ้อวด เตือนไกโห ปูงานเข้าเช้าจดค่ำ ภาระหนัก ของปูคือผู้นำ พาชาติผ่านชอกช้ำ ปูทำจริง ขอบคุณที่บอกให้รู้ว่าปูโง่ ชี้ช่องโหว่ทำให้ปูไม่อยู่นิ่ง ปูยิ่งลบ สบประมาทที่พาดพิง ปูก็ยิ่งทิ้งห่างไอชาติชั่วพวกมัน ตบมือให้นายกยิ่งลักษณ์หน่อยนะครับ นายกยิ่งลักษณ์จงเจริญ นายกทักษิณจงเจริญ ประชาชนจงเจริญ คนเสื้อแดงจงเจริญ ขอบคุณมากนะครับ